สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรยี่กีนะคะ เป็นยี่กี 255 หรือยี่กีออกทุก 5 นาทีค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 255 รอบนะคะ ก็เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะสำหรับยี่กี 5 นาทีค่ะ ก็มากับสูตรจับวินบนนะคะ มันจะมีให้กดจับวินนะคะ แล้วก็กดจับวิน กด 2 ตัวบน กดกลับนะคะ แล้วก็กดเลขที่เราคำนวณได้นะคะ มันก็จะจับวินให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ เล่นไม่ยากนะคะสำหรับเล่นวินค่ะ น้องฟ้าเริ่มตั้งแต่รอบที่ 148 จนถึงที่ 162 ค่ะ ก็เข้ายาว 15 รอบเลยนะคะ ผลยี่กีน้องฟ้าก็เอามาจากในกลุ่มนะคะ ซึ่งในกลุ่มของน้องฟ้าก็จะมีแนวทางให้แล้วก็บอทรายงานผลนะคะ ก็แจ้งผลทุกรอบรวดเร็วทันใจดูได้ทุกรอบเลยนะคะ มาดูสูตรกันค่ะ น้องฟ้าก็จะดูหลัก10บนนะคะ อันนี้คือหลัก10เลขบนนะคะ กับหลักหน่วยล่างค่ะ อันนี้คือ2ตัวล่างนะคะ 10บนกับหน่วยล่างบวกกันค่ะ แล้วก็บวก2ทุกรอบนะคะ7บวก6นะคะ เป็น13ใช้3ค่ะ ก็เป็น3บวก2ค่ะ ได้5ทีนี้นะคะ เล่นวินมันจะเป็นชุดเลขค่ะ แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปเป็น5 6 7 8 9 0 1 2นะคะ สูตรนี้นะคะเล่น7ตัวหรือ8ตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มน้องฟ้าจะวางให้8ตัวค่ะ ถ้าเล่นตัวละ1นะคะ ก็จะตกรอบละ56ค่ะ ถ้าเล่น5บาทนะคะ ก็ตกรอบ280นะคะ รอบที่149เลขบนนะคะ เรากด2ตัวบนนะคะ กดกลับและกดชุดเลขนี้ เลขบนออก57ค่ะ เราก็ดูเรามีเลข5กับเลข7นะคะ แบบนี้นะคะ57เลขเข้าค่ะ ถ้าเราเล่นตัวละ5บาทก็จะบวกมา460นะคะ5บวก3นะคะเป็น8 8บวก2เป็น10ค่ะ ก็ใช้0 0 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ รอบที่150ค่ะ ออก4 1มี1มี4แบบนี้นะคะ เลขเข้าค่ะ บวกมานะคะ4บวก8นะคะ เป็น2 2บวก2เป็น4ค่ะ4 5 6 7 8 9 0 1นะคะ ออก6 5ค่ะ มี5มี6นะคะ6 5เลขเข้าค่ะ6บวก1เป็น7บวก2เป็น9ค่ะ รอบนี้ออก4 3ค่ะมี3มี4ค่ะ4 3เลขเข้านะคะ พี่ๆในกลุ่มนะคะก็จะชอบเลขวินกันเยอะนะคะเพราะว่า เป็นชุดเลขที่จับง่ายนะคะเราแค่กดวินนะคะแล้วก็กด2ตัวบนกดกลับนะคะมันก็จะวินให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ก็จะเล่นง่ายพอๆกับเล่นปักนะคะใครชอบเล่นปักก็อาจจะชอบเล่นวินด้วยค่ะ7 8 9 0 1นะคะ รอบนี้ออก95ค่ะมี5นะคะแล้วก็เลข9ค่ะ95รอบนี้ก็เข้านะคะ9บวก9เป็น8บวก2เป็น0ค่ะ ออก3 1ค่ะมี1มี3นะคะเลขเข้าค่ะ3บวก5เป็น8บวก2เป็น0ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะชอบเล่นยี่กีนะคะอยากได้สูตรไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องฟ้าได้นะคะว่าอยากได้สูตรอะไรนะคะเดี๋ยวน้องฟ้าจะทำสูตรมาให้นะคะ รอบนี้ออก52ค่ะก็เป็นตัวแรกกับตัวสุดท้ายเลยนะคะ52เลขเข้าค่ะ5บวก4เป็น9บวก2เป็น1ค่ะ รอบนี้ออก92ค่ะมี2นะคะไม่มี9ค่ะก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะก็สามารถทบได้นะคะ ในรอบถัดไปค่ะ9บวก4นะคะเป็น3บวก2เป็น5ค่ะ ออก6 9ค่ะมี6มี9นะคะก็เลขเข้าอยู่แล้วค่ะ6 9เพราะว่าสูตรยังไปต่อได้นะคะ6บวก0เป็น6บวก2เป็น8ค่ะ ออก95นะคะมี9มี5 95นะคะ บวกค่ะ9บวก9เป็น8บวก2เป็น0นะคะ ออก72ค่ะมี2และมี7นะคะ เลขเข้าค่ะ มาดูรอบสุดท้ายค่ะ7บวก8เป็น5ค่ะ5บวก2เป็น7นะคะ ก็ออก 71 ค่ะ เลขเข้าแน่นอนนะคะ รอบนี้ มี 7 มี 1 นะคะ 71 เข้าค่ะ บวกมาในรอบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีนะคะ ไหลยาวเลยค่ะ ก็มีหลุดบ้างนะคะ 1 รอบค่ะ แต่ก็ยังไปต่อได้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบเล่นจับวินนะคะ ลองใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ในกลุ่มของน้องฟ้านะคะ ก็จะมีแนวทางยี่กี แล้วก็บอร์ดรายงานผลแจ้งนะคะ หากสนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าก็สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ น้องฟ้าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ